สวัสดีครับเราให้ดูความสวยงามของแหวน พลอยไพลินหัวใจเจาะเม็ดนี้ครับใส เนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แหวนทองครับ ทองแท้ แหวนพลอยไพลินนี้สวยงามมากครับ ถ้าท่านได้สวมใส่แล้วจะมี สง่า เสริม ความงาม ให้กับท่านนะครับ เขาบอกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งมีเพชรมีพลอยประดับ เล็กๆน้อยๆก็ดูมีเสน่ห์มี ความ น่ารักขึ้นมาอีกนะครับเพราะเครื่องประดับนี้ก็เป็นตัวเสริม ตัวช่วย ให้ เพิ่ม ฐานะของผู้สวมใส่เพิ่ม บุคลิก ให้ผู้สวมใส่นะครับ ใส่แล้วมีความเก๋ไก๋นะครับ เม็ดนี้สวยมาก พลอยไพลิน ก็หายากนะครับของแท้นะครับที่เราโชว์นี่ ไม่ต้องกลัวของปลอม ของปลอมเราไม่ได้ขายครับ